เป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน แห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ
มันก็จะเข้าสู่ฤดูการผลิตแล้วนะครับ เมื่อ ผ่านหน้าแล้งไปฝนมา เราก็จะเริ่มการผลิตไม่ว่าจะเริ่มทำนาทำไร่ทำสวนต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ได้จัดงาน Field Day ขึ้นเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งสามอำเภอ
เมล็ดพันธุ์สองคือการเตรียมดิน เตรียมดินคือเขาว่าให้เผาเขาว่าให้เผาด้วยครับเผาตอซังเขาเด้อเพราะว่าจุลินทรีย์หนาดินมันมันจะไปหมดเลยนะครับ ที่มันมีประโยชน์กับดิน ที่มันมีประโยชน์กับเขาเขานะมันจะบ่อยู่นำนะครับ อ่าก็ฮู้จักอยู่ดอกว่าคือ ไถ มันก็มีข้อดีไอ้ว่าไถเผาฟางเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีของเฮาคือเฮาคิดว่าเฮามันเวลาไถกลบดินเนาะมันจะไถไถง่ายเป็นว่าครับถ้าเฮาเผานะ แต่ว่าเทียบเบิ่งในข้อดีข้อเสียนี่การเผานี่มันจะเสียประโยชน์หลายกว่าเด้ หนึ่งน่ะจุลินทรีย์ สองคือพอเฮาเผาปุ๊บแล้วมันจะเกิดมลพิษทางอากาศเนาะ สุดท้ายมันก็ตกลงมาให้ให้ลูกหลานเฮาดมนั่นล่ะสูดสูดดมเข้าไปในอากาศบ่ดี
คือ ลักษณะแล้วก็คือขอให้เป็นข้าวที่เฮาเหลือกินเหลือใส่คือเป็นข้าวเก่าสิดีที่สุด เพราะว่าข้าวเก่าเนี่ยพื้นฐานแล้ว คันเฮาไปขายโรงสีเพิ่นสิว่าไหนที่เพิ่นว่าเอาไปหนังข้าวเกรียไก่มันเหลืองมันกินบ่ได้ เออนี่โรงสีเพิ่นสิเว้าเพิ่นได้บีบเฮาซื้อเท่านั้นเท่านี้ซื้อถือๆให้เฮาแต่ว่าเฮามาแปรรูป ให้มันเป็นว่าเฮ็ดเป็นข้าวแตน ข้าวสารกิโลหนึ่งนี่ หรือว่าข้าวเปลือกกิโลหนึ่งเดี๋ยวนี้ข้าวเปลือกกิโลหนึ่งโลละสิบสองบาทแม่นบ่ แต่ว่าเขาแปรรูป มาเป็นข้าวสารอันเป็นข้าวสารนี่สี่โลละ สามสิบบาทอันนี้คือคือในโครงการของข้าวแตนเงินล้านเนี่ยคือ
จริงเฮ็ดจริงในการเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตร สามารถเลี้ยงโตเจ้าของได้มีกินมีใช้อยู่จริงเฮ็ดจริง
นะคะ แล้วก็มีของมามอบให้กับเกษตรกร วันนี้ได้ไปเยี่ยมชมบูธไหนบ้างเอ่ย
แทบทุกบูธเลยค่ะ
แทบทุกบูธเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฐานการเรียนรู้ของเราทั้งลดต้นทุน ทั้งการทำข้าวแตนน้ำแตงโมแล้วก็ปลาการเลี้ยงปลาในนาข้าว
จ้า
คุณพี่ ไปบูธไหนมาบ้างเอ่ย ฐานไหนบ้างเอ่ย
ไปทั้งสามบูธเลยค่ะ
ไปทั้งถามฐานถามบูธเลยนะคะ
จ้าจ้าไปทั้งสามฐานเลย
เออ แล้วจะไปใช้ในการทำการเกษตรต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหน้าหน้าเขาเขาก็ได้ได้ความรู้จาก ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนอะนะคะ ต้องเปลี่ยนพันธุ์ข้าว
อืม
ต้องปรับดินยังไง เกี่ยวกับการใส่สารเคมีแบบใด
อ่า
อันนี้ก็ต้องไปปรับใส่อยู่แล้วจ้ะแล้วก็
อ่า
ที่อยากเฮ็ดจริงๆก็คือ เพื่อต่อยอดธุรกิจไปได้ก็คืออยาก